สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่เจ็ดสิบสองครึ่งชั่วโมงที่สองวันอังคารที่ยี่สิบห้ามิถุนายนทางบ้านราธีย่าทำให้สรัตมั่นใจว่าย่าอยู่ข้างสรัตและบอกให้สรัตต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องด้านอาทิตยาที่มาหามาซีซามาซีซาทำขนมลาดูและตั้งใจให้เขาชิมเป็นคนแรกแต่เขาก็กลับโยนขนมลาดูเหล่านั้นทิ้งมาซีซาจึงได้หยิบเงินที่ได้จากอุมาให้อาทิตยาเขาดีใจและกอดมาซีซาเอ่ยขอบคุณที่ให้เงินนี้แก่เขากนกเห็นเหตุการณ์ที่มาซีซาให้ขนมและเงินกับชายแปลกหน้ากนกรู้สึกตกใจเธอกลับไปหาอุมาพยายามทำให้เขาเชื่อในสิ่งที่เธอเห็นแต่มาซีซาก็กลับแต่งเรื่องขึ้นมาและอุมาก็เชื่อคำพูดของมาซีซามากกว่าแม่ของอุมาเศร้าเสียใจแต่ก็ไม่สามารถพูดเพื่อบอกอุมาได้อุมาโมโหกนกมากจึงรีบพากนกไปทำเรื่องหย่าที่สำนักงานมาซีซายิ้มอย่างสมใจเมื่อกนกพ่ายแพ้ให้กับเธอกนกและอุมามาพบทนายความกนกนึกถึงคำพูดของอุมาที่บอกกับเธอว่าเขาไม่อยากจะสูญเสียเธอไปไม่ว่าจะชาติไหนแต่อุมาในตอนนี้กลับบอกนักกฎหมายว่าเขาอยากจะหย่าให้เร็วที่สุดกนกก็นั่งลงอย่างเศร้าสร้อย สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่เจ็ดสิบสามออกอากาศวันอังคารที่ยี่สิบห้ามิถุนายนที่สำนักงานทนายความบอกให้อุมาและกนกกลับไปปรึกษาเรื่องหย่าอีกครั้งในขณะที่ออกจากสำนักงานอุมาก็โดนรถเฉี่ยวกนกตกใจรีบเข้าไปช่วยเขาแต่อุมาก็กลับต่อว่าเธอและทิ้งเธอไว้กลางถนนกนกร้องไห้และเดินไปเรื่อยๆส่วนวัดที่กำลังนั่งแท็กซี่ไปที่สนามบินเพื่อจะไปดูไบนั้นต้องหยุดลงกลางทางเพราะรถของครอบครัวเขามีนาวิกลัมบอกกับวัดว่าพวกเขาจะไปที่ดูไบแทนวัดเองให้วัดอยู่ที่อินเดียวัดไม่พอใจเขาคิดว่าเป็นแผนการของสรัตเมื่อกนกกลับมาถึงบ้านปารุมีก็เข้ามาหาเรื่องกนกและถามถึงอุมากนกไปหาปายันเพื่อจะขอดูรูปภาพสามีของเธอแต่ปายันก็มีแค่รูปตอนเด็กกนกจึงแอบเข้าไปที่ห้องของมาซิซาเธอเจอรูปภาพที่มีฝุ่นจับหนาและพบว่าคนที่อยู่ในรูปเป็นคนคนเดียวที่เธอเจออาทิตยาถามมาซิซาว่ากนกเป็นใคร มาซีซาก็เล่าเรื่องราวของกนกให้ลูกชายเธอฟังอาทิตยากังวลว่ากนกจะทำแผนการของพวกเขาพังปาโรมีเห็นแผลของอุมาจึงถามเขาว่าเขาได้รับบาดเจ็บได้อย่างไรขณะที่กนกเดินเข้ามาพร้อมกับถ้วยสมุนไพรมาซีซาก็พูดถึงความสัมพันธ์ของอุมาและกนกสิ้นสุดลงแล้วควรเรียกกนกว่ามิสราทีและตอนนี้เธอเป็นอิสระสามารถจะสวมเสื้อผ้าแต่งตัวอย่างไรก็ได้มาซีซาก็มอบชุดใหม่ให้กนกและยังบอกให้ปาโรมีนำยาสมุนไพรจากกนกมาทาให้กับอุมาแต่อุมาก็หยุดปาโรมีไว้และบอกว่าเขาจะทาเองหลังจากที่กนกเปลี่ยนชุดแล้วอุมาบอกกนกว่าทนายบอกให้พวกเขาค้นหาของสองอย่างที่พวกเขาไม่ได้รู้เกี่ยวกับอีกฝ่ายอุมาบอกกนกว่าเขาจะทำให้แน่ใจว่าสามารถที่จะหย่ากับเธอได้อย่างสมบูรณ์กนกแอบเข้ามาในห้องมาซีซาอีกครั้งแต่มาซีซาก็จับได้จึงเตือนไม่ให้กนกเข้ามาอีกเธอเห็นรูปของอาทิตยาที่ไร้ฝุ่นเกาะจึงรู้ได้ทันทีว่ากนกคงจะเห็นภาพนี้แล้วกนกขอให้สุมานนำรูปของอาทิตยามาจากห้องมาซีซาสุมานทำไม่ได้สุมานบอกว่าเมื่ออาทิตยาหายไปอุมาก็นำรูปภาพของเขาไปลงโฆษณาหนังสือพิมพ์เพื่อประกาศตามหาอุมาก็เก็บสำเนาไว้ในห้องของเขาดังนั้นกนกจึงได้ตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อจะแอบไปเอารูปของอาทิตยาจากห้องของอุมากนกค้นเจอรูปของอาทิตยาและพบว่าเขาเป็นคนเดียวกับที่มาซีซาแอบไปเจอแน่นอนกนกไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องซ่อนตัวจากทุกคนและแอบไปเจอกับมาซีซาที่บ้านราทีย่าบอกให้สรัตเลิกดูแลวัดทุกเรื่องเหมือนเขาเป็นเด็กสรัตบอกว่าเธอแค่ต้องการที่จะให้วัดมีความสุขกนกบอกอุมาว่ามาซีซารู้ว่าอาทิตยาอยู่ที่ไหนอุมาไม่พอใจที่กนกกล่าวหาป้าของเขาเขาจะไม่ทนอีกต่อไปกนกจึงได้ต่อรองให้เขาไปตามหาอาทิตยามาซิซาก็โทรหาผู้ช่วยของเธอให้ขับรถตามอุมาไปและสั่งว่าอย่าให้พวกเขารู้ตัวเป็นอันขาดกนกเห็นรถยนต์ขับตามหลังจึงบอกให้อุมาเปลี่ยนเส้นทางกนกคิดว่ามาซีซาคงจะส่งคนตามพวกเขามากนกบอกให้อุมาจอดรถใกล้ๆกับสวนสาธารณะลูกน้องของมาซีซาตามหากนกกับอุมาไม่เจอกนกพาอุมามาที่สำนักพิมพ์ที่บ้านราที รานิพยายามโน้มน้าวให้สรัตแต่งตัวแบบตะวันตกสรัตต่อต้านเธอไม่อยากจะใส่เสื้อผ้าเหล่านั้นย่าบอกว่าถ้าสรัตอยากจะให้วัดสนใจเธออย่างน้อยที่สุดเธอควรจะเปลี่ยนวิธีการแต่งตัวรานิและย่าจึงได้ช่วยสรัตแต่งหน้าและทำผมเมื่อกนกและอุมากลับมาที่บ้านมาซีซาก็รีบถามพวกเขาอุมาบอกให้กนกนำประกาศโฆษณาตามหาตัวอาทิตยามาให้ป้าดูมาซีซาก็ตกใจมากเมื่อเห็นข้อความในประกาศนั้นอุมาถอดสายโทรศัพท์เพื่อกันไม่ให้อาทิตยาโทรมาเมื่อเขาไม่สามารถโทรหาใครได้เขาก็จะเกิดความกังวลและมาที่นี่เองมาซีซาก็โมโหและกังวลมากเธอจึงได้สวดมนต์ภาวนาทั้งคืนสุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่เจ็ดสิบเก้าออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนอาทิตยาอาศัยอยู่ในห้องพักที่โรงแรมอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเจอประกาศโฆษณาตามหาตัวเขาบอกว่าแม่ของเขาไม่สบายอาทิตยาจึงได้โทรศัพท์หาแม่แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เขาจึงได้ขับรถกลับมาที่บ้านมาซีซาก็แอบเทน้ำใส่สวิตช์ไฟทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรไฟจึงได้ดับทั้งบ้านกนกบอกอุมาว่าเธอจำเป็นจะต้องใช้ไฟฟ้ากนกได้ยินเสียงสวดมนต์จึงถามอุมาว่ามาซีซาอ่านหนังสือในความมืดได้อย่างไรไม่นานหลังจากนั้นไฟฟ้าก็กลับมาใช้ได้ตามปกติที่บ้านราทีสรัตฝึกเดินโดยที่สวมใส่รองเท้าส้นสูงสรัตลื่นล้มย่าเดินเข้ามาและตกตะลึงเมื่อเห็นสรัตใส่กางเกงสั้นมากรานิบอกว่าสาวๆมหาลัยใส่สั้นกว่านี้รานิบอกว่าสรัตสวยมากกนกเจอเบอร์โทรศัพท์ของอาทิตยาเธอโทรไปหาเขาและดัดเสียงเป็นมาซีซาบอกให้เขารออยู่ที่โรงแรมปาโรมีมองอุมาออกกำลังกายเธออยากจะสัมผัสกายเขาแต่เธอก็รู้ดีว่าอุมาคงจะไม่ให้เธอจับต้องตัวเขาง่ายๆเพราะฉะนั้นเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเธอจึงได้วางแผนเอาแก้วนมไปให้อุมาและทำหกรดตัวเขาแกล้งเช็ดทำความสะอาดให้อุมากนกเข้ามาเห็นจึงได้ห้ามปารุมีที่บ้านราทีรานิและย่าพยายามฝึกสรัตต่างๆนานาเพื่อจะเอาชนะใจวัดแต่สรัตทำไม่ได้เธอบอกว่าเธอจะไม่ทำอะไรเพื่อจะเอาชนะใจวัดวัดกลับมาที่บ้านเขาก็ได้ยินเสียงเพลงที่บ้านอุมาญาติมาซีซามาเยี่ยมเธอแต่กลับพบว่าเธอนั้นสบายดี จึงบ่นว่าพวกเขาเดินทางมาด้วยความยากลำบากมากมายมาซีซาก็บอกว่าเป็นเพราะประกาศในหนังสือพิมพ์ของกนกอุมาจึงได้ไปแก้ข่าวให้ทุกคนสบายใจในขณะที่กนกวางแผนกับสุมานทำทีจะไปเที่ยวผับในโรงแรมที่จอร์ดปูปารุมีแอบได้ยินทั้งสองพูดคุยกันจึงได้รีบบอกอุมาให้ตามไปและเธอก็จะขอตามไปด้วยอุมามาถึงโรงแรมกนกมาถึงโรงแรมนั้นเช่นกันกนกเห็นอาทิตยาที่กำลังเดินมากับสาวๆพอดีกนกเดินเข้าไปหาเขาอาทิตยาไม่ได้สนใจกนกและเดินเข้าผับไปกนกเดินเข้าไปในผับและหวังว่าเธอจะหลอกปารุมีได้สำเร็จและอุมาก็จะตามมาทันเวลาอุมาบอกให้ปารุมีรอข้างนอกอุมาเข้าไปในผับอาทิตยาที่กำลังเต้นอย่างสนุกสนานทันใดนั่นเองที่อุมาเห็นอาทิตยากนกซ่อนอยู่ข้างหลังโซฟาอุมาเดินเข้ามาหาและต่อยอาทิตยาอาทิตยาก็ล้มลงและหมดสติไปกนกดีใจที่ในที่สุดอุมาก็ได้เจออาทิตยาเพื่อนของอาทิตยาโทรหาตำรวจและให้หมอตรวจร่างกายอาทิตยาหมอบอกอุมาว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปอุมาจะต้องติดคุกเมื่ออาทิตยาฟื้นขึ้นมาอุมาบอกว่าเขาเป็นพี่ชายของอาทิตยาอาทิตยาบอกว่าเขาไม่ได้ชื่ออาทิตยาเขาชื่อวิกกี้ถ้าไม่เชื่อก็ให้ถามเพื่อนของเขาที่ชื่อราจีฟได้เลยราจีฟบอกว่าเขารู้จักวิกกี้มาได้แปดปีแล้วเพราะวิกกี้ได้รับอุบัติเหตุอยู่ในอาการโคม่าอุมาก็ขอบคุณราจีฟที่ได้ช่วยอาทิตยาไว้ที่บ้านมาซีซากำลังมีความสุขบอกกับอุมานและปายันว่ากนกจะออกไปจากบ้านนี้ก่อนที่จะครบหนึ่งเดือนแน่นอนเธอจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าและได้ยินเสียงกนกอีกต่อไปมาซีซาพยายามเอากระเป๋าของกนกออกไปกนกเดินเข้ามาและหยุดมาซีซาขณะที่อุมาก็เดินเข้ามาพร้อมกับอาทิตยาสุมานกับปายันก็ตกใจมากรวมถึงมาซีซาที่ถึงกับช็อกเมื่อเห็นอาทิตยาสุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่แปดสิบออกอากาศวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมิถุนายนอุมาบอกกับทุกคนว่าอาทิตยาได้รับอุบัติเหตุจึงทำให้สูญเสียความทรงจำนั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่สามารถกลับมาบ้านเป็นเวลาแปดปีอุมาบังคับให้อาทิตยาเคารพมาซีซาปายันเข้ามาสัมผัสเท้าเขาอุมาบอกว่าปายันคือภรรยาของอาทิตยาอาทิตยาคิดไม่ดีกับปายันอุมาให้อาทิตยาและปายันแยกห้องกันอยู่จนกว่าความทรงจำของเขาจะกลับมาปารุมีก็บอกว่าหากอุมารักใคร เขาก็จะใส่ใจแม้แต่เรื่องเล็กน้อยแต่ถ้าหากเขาเกลียดเขาก็จะเกลียดเข้าไส้เช่นกันกนกรู้สึกเศร้าและเสียใจมากเมื่อได้ยินอาทิตยาและมาซีซาอยู่ในห้องแม่ของอุมาอาทิตยาบอกว่าอยู่บ้านนี้แล้วเหมือนกับโดนขังคุกอุมาเข้มงวดและชอบบังคับเขาจึงถามแม่ของเขาเกี่ยวกับแผนการต่างๆมาซีซาก็บอกเขาว่าเธอวางแผนมานานจะไม่มีใครที่จะทำลายแผนการเธอไปได้แม่ของอุมาสั่นกระดิ่งมาซีซาพูดว่าจะไม่มีใครได้ยินเธอหรอกกนกตกใจมากเพราะเธอได้ยินบทสนทนาของพวกเขาทั้งหมดกนกกลับมาที่ห้องพบว่าสร้อยคอของเธอนั้นหายไปเธอค้นหาสร้อยคอไปทั่วห้องแต่ก็ไม่เจอเธอคิดว่าปารมีอาจจะขโมยไปปารมีตัดสินใจที่จะเอาสร้อยคอของกนกไปเผากนกเดินมาเห็นพอดีปารมีคิดว่าในเมื่อเธอไม่สามารถที่จะใส่มันได้กนกก็ไม่ควรจะใส่มันเช่นเดียวกันปารุมีจึงได้โยนสร้อยคอไปในกองไฟกนกถามปารุมีว่าเธอทำอะไรปารุมีบอกว่าก็แค่เผาสร้อยคอและเธอจะทำให้ความสัมพันธ์ของอุมาและกนกจบลงเธอก็จะเหวี่ยงกนกให้ออกจากชีวิตของอุมาด้วยกนกโดนปารุมียั่วยุกนกกระโดดเข้าไปในกองไฟเพื่อจะค้นหาสร้อยคอไฟลุกไหม้รอบตัวกนกกนกตะโกนขอความช่วยเหลือปารุมีก็วิ่งกลับมาที่บ้านเพื่อจะบอกเรื่องราวทั้งหมดให้มาซีซาฟังมาซีซาหัวเราะและบอกว่านี่เป็นข่าวดียิ่งอุมาพากนกออกจากกองไฟและพยายามช่วยให้เธอฟื้นคืนสติอุมาเขย่าตัวกนกแต่กนกก็กลับแน่นิ่งไม่ไหวติ่งอุมากลัวว่าเขาจะสูญเสียกนกไปอุมาวิ่งไปขอความช่วยเหลือกนกนอนไม่ได้สติอยู่ที่พื้นขณะที่อุมาวิ่งไปนำสมุนไพรมาเพื่อจะช่วยชีวิตกนกไม่นานหลังจากนั้นกนกก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาอุมาต่อว่าและถามว่าทำไมถึงได้กระโดดเข้าไปในกองไฟกนกบอกว่าเธอนั้นมีเหตุผลอุมาจึงถามเหตุผลจึงนำสร้อยคอให้เขาดูกนกเงียบเธอคิดในใจว่าเพราะว่าเธอนั้นรักเขา มาซิซาและปารุมีกำลังฉลองกันเมื่อคิดว่ากนกตายแล้วในขณะที่กนกเดินร้องเพลงเข้ามาในบ้านและกินขนมหวานปารุมีบอกว่าเธอกินไม่ได้กนกจึงได้หยิบขนมกินอีกชิ้นโดยไม่ได้สนใจปารุมีและบอกว่าวันนี้เธอมีความสุขมากกนกก็เดินกลับไปที่ห้องเธอเห็นอุมาและคิดว่าจะควบคุมตัวอย่างไรดีกนกเดินเข้ามาหาอุมาอุมาจึงถามว่าทำไม เธอถึงเดินมาฝั่งของเขาปารุมีที่สงสัยว่าทำไมกนกถึงได้อารมณ์ดีเดินเข้ามาในห้องเพื่อเอาเสื้อผ้าของอุมาออกมาจากตู้กนกบอกอุมาว่าอยากให้เขาซ่อมสร้อยคอให้เธอปารุมีก็มองพวกเขาอย่างอิจฉาริษยากนกรู้สึกว่ามีเสียงระฆังดังขึ้นในใจของเธอ สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่แปดสิบเอ็ดออกอากาศวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนอาทิตยาเล่นกีตาร์และร้องเพลงอยู่ในห้องของเขามาซีซาเข้าไปห้ามอาทิตยาไม่ให้ร้องเพลงแต่อุมาบอกว่าอาทิตยาสามารถจะทำสิ่งที่เขาอยากทำได้ในบ้านหลังนี้กนกบอกมาซีซาว่าแผนการของเธอที่วางไว้จะต้องล้มเหลวมาซีซาก็โกรธมากในขณะที่กนกนั้นมีความสุขอุมาให้อาทิตยานอนบนเตียงเขาก็แขวนหม้อที่ใส่น้ำมันร้อนไว้บนหัวของอาทิตยาอุมาก็ยังเจาะรูที่หม้อน้ำมันให้น้ำมันหยดลงที่หน้าผากอาทิตยาเพื่อจะกระตุ้นให้ความทรงจำนั้นกลับมาเมื่อน้ำมันหยดลงหน้าผากอาทิตยาก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดที่บ้านราธีสรัตยังไม่กลับมาที่บ้านย่าก็วิตกกังวลและเป็นห่วงสรัตกลัวว่าจะมีอะไรที่ผิดพลาดเกิดขึ้นวัดกลับมาที่บ้านและถามหาสรัตว่าอยู่ที่ไหนและสุดท้ายพวกเขาก็เจอสรัตอยู่ในห้องของวัดกนกกำลังตากผ้าอุมาก็รดน้ำไปโดนตัวเธอจึงได้เอ่ยขอโทษอาทิตยาถือไม้เพื่อจะไปทำร้ายกนกแต่ฝ่ายแม่ก็มาหยุดเขาไว้ก่อนและบอกว่าถ้าเกิดกนกได้รับบาดเจ็บกนกก็จะเข้าใกล้อุมาทำให้แผนการของพวกเขาจะไม่สำเร็จกนกเดินเข้าไปหาสุมานในห้องและถามสุมานว่าอุมาชอบอะไรบ้างสุมานบอกว่ากนกชอบช่วยเหลือคนปฏิบัติตามหลักธรรมกนกจึงถามต่อว่าถ้าอุมาโกรธจะทำให้เขาหายโกรธได้อย่างไรสุมานถามกนกว่าทำไมจึงอยากที่จะรู้เรื่องราวของอุมากนกจึงบอกสุมานว่าเธอรู้สึกเหมือนกำลังลอยในอากาศเธอรักอุมาสุมานพูดว่ามันสายไปแล้วกนกกำลังจะหย่ากับเขาแต่กนกก็บอกกับสุมานว่าความรักสามารถจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลาสุมานบอกกนกว่าอุมาชอบรามเกียรติ์กนกจึงได้ฝึกท่องรามเกียรติ์อุมาเดินเข้ามาในห้องเห็นกนกที่เก้ๆกังๆจึงบอกกับกนกว่าควรจะทำด้วยความศรัทธาและดึงหนังสือรามเกียรติ์คืนไปกนกคิดในใจว่าเธอทำก่อนหน้านี้เขาคงจะประทับใจกนกเศร้าสร้อยยืนอยู่หน้ารูปพระศิวะอุมาเดินเข้ามาและเดินจากไป สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่แปดสิบสองครึ่งชั่วโมงแรกวันอาทิตย์ที่สามสิบมิถุนายนอาทิตยาสูบบุหรี่บนชิงช้าอุมาโมโหที่เห็นเขาสูบบุหรี่ภายในบ้านอุมาเดินเข้าไปหยิบบุหรี่ทิ้งแล้วบอกว่ามันทำลายสุขภาพอาทิตยาพูดว่าอุมาเป็นคนบอกเองว่าให้เขาทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำมาซีซาเดินเข้ามาและแกล้งต่อว่าอาทิตยาบอกว่าเธอจะให้เขาไปที่ศูนย์บำบัดขณะที่กนกมองดูอย่างเพลิดเพลินมาซีซาและอาทิตยาวางแผนให้กนกได้ยินว่าเขาจำเป็นจะต้องออกไปจากบ้านคืนนี้และจะให้ราจีฟหลอกล่อให้กนกตามเขาออกไปทำตามแผนการที่พวกเขาวางไว้โดยที่ไม่รู้ตัวกนกเข้ามาในห้องอาทิตยาที่โรงแรมและมีใครบางคนล็อกประตูขังเธอเอาไว้กนกพยายามทุบประตูเพื่อจะขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครช่วยเธอกนกมองไปรอบๆเธอเห็นขวดเหล้าเกลื่อนห้องและอาทิตยาก็เดินเข้ามาเขาบอกกับกนกว่าราจีฟเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อเขาและตอนนี้กนกโดนหลอกแล้วอาทิตยาก็ผลักกนกลงบนเตียงกนกก็ตะโกนขอความช่วยเหลือมาซีซาบอกอุมาว่าอาทิตยาหายไปจากสถานบำบัดจึงพาอุมาไปตามหาอาทิตยาที่โรงแรมที่เขาเคยพักก่อนหน้านี้กับราจีฟพวกเขาก็ถามพนักงานต้อนรับข้างล่างเกี่ยวกับชื่อคนที่เปิดห้องพักแต่ชื่อคนที่จองห้องกลับเป็นชื่อของกนกมาซีซาก็แกล้งทำท่าทางตกใจอุมาก็รีบมาที่ห้องเขาเปิดประตูเข้ามาเห็นกนกกนกวิ่งเข้ามาหาอุมาเธอร้องไห้และกอดอุมาไว้อาทิตยาแอบออกมาโดยไม่ให้ใครเห็นราจีฟบอกว่ากนกเป็นคนที่โทรหาเขาบอกให้เขามาหาเธอที่นี่เมื่ออุมาได้ยินจึงได้ต่อยราจีฟแล้วบอกว่ากนกไม่ใช่คนแบบนั้นและไม่มีทางที่กนกจะทำอย่างนั้นราจีฟวิ่งหนีอุมาก็ตามจับตัวเขาไว้กนกก็บอกว่านี่เป็นแผนการของอาทิตยามาซิซาก็กล่าวหาว่ากนกใส่ร้ายลูกชายเธอทุกคนจึงกลับไปที่บ้านเมื่อทุกคนมาถึงบ้านสุมานบอกว่าอาทิตยาร้องเพลงและเล่นดนตรีเสียงดังอยู่ในห้องเป็นเวลานานแล้วเกือบประมาณ สองสาม ชั่วโมงกนกก็พูดว่าไม่มีทางที่เขาจะอยู่ที่นี่ตั้งแต่สองชั่วโมงก่อนพวกเขาจึงได้เคาะประตูอาทิตยาก็มาเปิดประตูและเต้นตามเสียงเพลงมาซีซาก็ยิ้มเยาะกนก